7ค่ะ เด็กหญิงณภัชกมลพิบูลหรือน้องไออุ่นค่ะ
นี่ครับ
ค่อยเดินลูก
ทรงนี้ทรงนางงามมาตั้งแต่เกิดครับ
เอาหน้าดูกรรมการเชิดหน้าเขาไว้
มีหนึ่งเดียวที่การเดินนะครับ ดูการเดินก่อนครับ
เชิดหน้าไว้
และยิ้มนี่ยิ้มนางงามเลยนะครับ
สวยมาก
ถึงจุดพอดีครับปุ๊บ
เสร็จแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆหนึ่งครั้ง สวัสดี สวัสดีจ้า
แนะนำตัวค่ะ
รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษาค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 เด็กหญิงณภัชกมลพิบูลย์ชื่อเล่นชื่อน้องไออุ่น อายุ 6 ขวบ น้ำหนัก 19 กิโลกรัม ส่วนสูง 112 เซนติเมตรค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา ส่งเข้าประกวดค่ะ ใครปรบมือให้น้องไออุ่น ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ
โอ้โหปรบมือดังๆเลยค่ะ